สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้วันนี้อยู่กับผมอาจารย์เจตนิพัฒน์ พิญญสวัสดิ์อาจารย์ประจำสาขาอาหารและโภชนาการคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสำหรับตำรับที่จะสาธิตวันนี้นะครับก็คือแกงส้มผักรวมนะครับแกงส้มผักรวมเนี่ยเป็นอาหารภาคกลางนะครับก็คำว่าแกงส้มเนี่ยก็จะเรียกชื่อตามวัตถุดิบที่ใส่ก็คือผักถ้าเป็นผักบุ้งก็เรียกว่าแกงส้มผักบุ้งถ้าเป็นผักกระเฉดก็เรียกว่าแกงส้มผักกระเฉดส่วนใหญ่ถ้ามีผักหลายชนิดเราก็จะเรียกว่าแกงส้มผักรวมส่วนเนื้อสัตว์ที่ใส่ก็นิยมใส่เนื้อกุ้งหรือเนื้อปลานะครับ เรามาดูที่ส่วนผสมแกงส้มนะครับก็จะมีเนื้อกุ้งสด150กรัมนะครับถั่วฝักยาว125กรัมผักกาดขาว280กรัม หัวผักกาดนะครับ250กรัมพริกชี้ฟ้าแห้งเม็ดใหญ่15เม็ดนะครับเกลือป่น3กรัม หอมแดง100กรัมกะปิ15กรัมน้ำมะขามเปียก65กรัมน้ำปลา18กรัมน้ำตาลอาจจะใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ11กรัมแล้วก็น้ำซุปหรือน้ำสต๊อกนะครับ เริ่มต้นโดยการที่เราจะโขลกน้ำพริกแกงนะครับก็เริ่มต้นโดยการที่เรานำพริกนะครับใส่ลงไปในครก นะครับแล้วก็ เกลือนะครับ แล้วก็โขลกให้ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันสักครู่หนึ่งแล้วก็พริกเนี่ยละเอียดนะครับ พอพริกเริ่มละเอียดนะครับเราก็จะใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับ แล้วก็โขลกให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ละเอียดดีลักษณะพริกเนี่ยจะไม่เป็นใบๆนะครับเมื่อส่วนผสมมันเริ่มเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะเติมกะปินะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็โขลกให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งนะครับพอเราโขลกน้ำพริกจนละเอียดได้ที่นะครับเราก็จะเปิดไฟเพื่อที่จะตั้งน้ำซุปนะครับเพื่อจะ ต้มกุ้งให้สุกนะครับแล้วเราจะนำกุ้งเนี่ยมาโขลกกับน้ำพริกแกงนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ ลักษณะของน้ำพริกแกงที่โขลกได้นะครับก็จะต้องมีความละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้น้ำแกงเนี่ยมีลักษณะ สีสวยงามแล้วก็เนื้อของน้ำแกงเนี่ยละเอียดไม่มีลักษณะของพริกที่เป็นใบๆนะครับหรือเม็ดพริกถ้าหลงติดมาเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะต้องโขลกให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราระหว่างรอน้ำร้อนตรงนี้เนี่ยเราอาจจะโขลกรอไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะแนะนำนิดนึงก็คือส่วนผสมที่เป็นผักที่เราจะมาใส่นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวผักกาดนะครับหัวผักกาดเราก็ต้องหั่นชิ้นให้มันมีลักษณะเท่ากันเพื่อให้เวลาที่มันสุกออกมาเนี่ยจะได้สุกพร้อมกันนะครับแล้วก็ส่วนถั่วฝักยาวนะครับก็หั่นชิ้นประมาณ1นิ้วนะครับแล้วก็ผักกาดขาวนะครับก็ล้างนะครับแกะเป็นกาบๆแล้วล้างหั่นเป็นชิ้นหรือหั่นเป็นท่อนที่ขนาดเท่ากันนะครับโดยปกติแล้วการแกงส้มเนี่ยเราก็จะใส่ผักที่มีลักษณะที่สุกยากลงไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องใส่หัวผักกาดแล้วก็ถั่วแล้วก็ผักกาดขาวตามลำดับนะครับตอนนี้เนี่ยน้ำเราร้อนแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะครับใส่กุ้งลงไปเพื่อลวกให้กุ้งเนี่ยสุกแล้วเราจะนำกุ้งอันนี้มาโขลกนะครับ เมื่อเราลวกกุ้งสุกแล้วนะครับเราก็จะตักกุ้งขึ้นมานะครับเพื่อโขลกกับน้ำพริกแกง โขลกให้ส่วนผสมกุ้งละเอียด นะครับ แล้วก็เข้ากับเนื้อน้ำพริกแกง นะครับให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีระวังนะครับอาจจะมีน้ำพริกกระเด็นนะครับเพราะว่าเนื้อกุ้งมันมีความฉ่ำน้ำนะครับแล้วก็ลักษณะของน้ำพริกแกงส้มเนี่ยมันจะเป็นน้ำพริกที่แฉะแล้วก็ ต่างจากน้ำพริกแกงอื่นๆซึ่งน้ำพริกแกงอื่นๆเนี่ยจะมีความแห้งนะครับ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่นำเนื้อกุ้งมาโขลกก็ได้ก็คือใส่เนื้อกุ้งสดลงไปเลยก็ได้แต่ถ้าเราต้องการให้ ส่วนผสมของน้ำแกงเนี่ยมีความข้นก็อาจจะใช้เนื้อกุ้งหรือเนื้อปลาที่ต้มสุกแล้วเนี่ยมาโขลกเข้ากับน้ำพริกแกงนะครับ ตอนนี้เนี่ยส่วนผสมของเนื้อกุ้งกับน้ำพริกแกงเนี่ยเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะตักส่วนผสมที่เราโขลกได้เนี่ยใส่ลงมาในหม้อน้ำแกงนะครับ แล้วก็อาจจะคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนิดนึงนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้มันเดือดสักครู่นึงนะครับเราก็จะใส่ ผักลงไปนะครับ เนี่ยลักษณะถ้าเราโขลกเนื้อน้ำพริกแกงหรือส่วนผสมไม่ละเอียดเนี่ยมันก็จะเห็นว่าก็จะมีส่วนที่เป็นพริกเนี่ยลอยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอให้ส่วนผสมเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเราใส่ส่วนผสมน้ำพริกแกงลงไปแล้วเนี่ย รอให้เดือดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเติมผัก นะครับ อย่างที่เรียนไปแล้วว่าผักที่สุกยากก็จะต้องลงก่อนนะครับสักครู่หนึ่งแล้วก็ให้มันเดือด นะครับ เมื่อเราใส่หัวผักกาดลงไปแล้วพอส่วนผสมเดือดนะครับเราก็จะตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอให้ถั่วฝักยาวเดือดสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมของ ผักกาดขาว นะครับเพื่อให้เดือดเร็วขึ้นก็ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเราใส่ถั่วฝักยาวไปแล้วนะครับรอให้เดือดสักครู่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผักที่มันเริ่มสุกนะครับมันก็จะมีลักษณะของการเปลี่ยนสีอย่างเช่นหัวไชเท้าจากสีขาวขุ่นๆก็จะขาวใสขึ้นหรือถั่วฝักยาวเนี่ยก็จะมีความเขียวสดขึ้นนั่นแสดงว่าผักเริ่มสุกได้ที่นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติม ผักกาดขาวลงไปนะครับ ลักษณะของผักกาดขาวเนี่ยมันก็จะเป็นผักที่สุกง่ายนะครับเพราะนั้นเราก็จะใส่ลงไปไม่นานเมื่อใส่แล้วปุ๊บเราก็จะปรุงรสชาติได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มปรุงรสชาตินะครับโดยการที่เราเติมน้ำปลานะครับอาจจะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าในส่วนของน้ำพริกแกงเนี่ยมีทั้งเกลือแล้วก็กะปิอาจจะชิมรสชาติก่อนเล็กน้อยก็ได้จากนั้นเนี่ยเราก็เติมน้ำตาลปี๊บนะครับหรืออาจจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้เหตุผลที่เราเลือกน้ำตาลปี๊บก็คือมันมีลักษณะของความหอมนะครับแล้วก็ไม่หวานแหลมมากนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมะขามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เติมเนื้อสัตว์ลงไปนะครับเนื้อสัตว์ที่เรียนไปแล้วว่าอาจจะเป็นกุ้งสดหรือเนื้อปลาก็ได้นะครับที่นิยมใส่กันลงไปนะครับลักษณะของแกงส้มเนี่ย เป็นแกงที่เป็นแกงน้ำนะครับแล้วก็ผักที่ใส่ลงไปสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นผักที่มีลักษณะน้ำของในเนื้อผักเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรุงรสชาติเราก็จะต้องปรุงรสชาติให้มีความเข้มข้นไว้ก่อนก็คือมีความเผ็ดนะครับเปรี้ยวแล้วก็เค็มหวานเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อเราตั้งทิ้งไว้นานๆเนี่ยน้ำในส่วนของผักเนี่ยจะ ทำให้รสชาติของน้ำแกงมีลักษณะที่จืดลงเพราะนั้นในช่วงของการปรุงเนี่ยเราก็จะปรุงน้ำแกงให้มีลักษณะเข้มข้นไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้รสชาติที่ดีนะครับหลังจากที่เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเติมเนื้อกุ้งสดลงไปนะครับ เวลาที่เราเติมกุ้งน้ำแกงต้องเดือดนะครับไม่งั้นกุ้งจะคาว อาจจะกดให้มันจมเล็กน้อยนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็แน่ใจแล้วว่ากุ้งเราสุกได้ที่แล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้แกงส้มของเราออกมาแล้วนะครับแกงส้มเนี่ยเป็นแกงที่เราจะต้องทานกับข้าวสวยนะครับหรืออาจจะต้องมีเครื่องแนมของมันที่เป็นปลาทอดหรือหมูทอดหรือเนื้อทอดซึ่งมีลักษณะที่มีรสชาติเค็มนะครับแกงส้มเนี่ยก็จะเป็นแกงออกสามรสก็คือมีเปรี้ยว มีเค็มแล้วก็มีเผ็ดนะครับอาจจะมีหวานตามลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ารสชาติที่มันกลมกล่อมแบบนี้เนี่ยมันจะมีโซเดียมหรือมีเกลือสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีผลต่อสุขภาพในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับก็แนะนำว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับทานได้แต่ว่าอย่าทานตัวน้ำแกงเยอะทานส่วนที่เป็นผักนะครับก็จะทำให้สุขภาพ แล้วก็ได้ทานอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็สุขภาพดีด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตำรับแกงส้มผักรวมในตอนหน้าก็จะมีเมนูอื่นๆมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ